นายกองใหญ่อนุพงษ์ เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เป็นประธานในพิธีสดุดีกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 69 ปี พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เข้าร่วมพิธี โดยมีนายกองเอกแมนรัตน์ รัตนสุคนธ์ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกล่าวรายงาน ในการนี้ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนประธานในพิธีได้ร่วมแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ เข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี และรับรางวัลกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่มีผลงานดีเด่น สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ซึ่งพิธีดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรม และคุณงามความดีของผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและเสียสละ อุทิศเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศ
ครับวันนี้ก็คงเป็น อย่างที่ทราบนะครับเป็นวันครบรอบ การสถาปนา กองอาสารักษาดินแดนปีที่ 69 ในอดีตที่ผ่านมานั้นกองอาสาดินแดนก็ได้ทำหน้าที่ แต่ละช่วงเวลาในอดีตนั้น เรามีเรื่องความสงบภายในประเทศเรานะครับ กองอาสารักษาดินแดนนั้นก็ทำหน้าที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลนะครับ ให้สามารถที่จะดูแล ความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของเขานะครับ ก็เป็นภารกิจที่ทำในขณะนั้น เมื่อสถานการณ์ในประเทศได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ กองอาสารักษาดินแดนก็ยังคงมีหน้าที่ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ อย่างเช่นในปัจจุบันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ สนับสนุนรัฐบาลในทุกๆเรื่อง แม้ว่าความสงบเรียบร้อยนั้นก็ยังคงมีการดำเนินการอยู่ ทั้งภายพื้นที่ในประเทศและพื้นที่ตามแนวชายแดน นอกจากนี้ยังมีภารกิจอื่นๆอีกนะครับ ด้านความมั่นคงเช่นเรื่องยาเสพติดเรื่องของ การค้ามนุษย์ รวมทั้งสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาล ในการที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าอยู่เรื่องของ ความเป็นอยู่นะครับก็ยังดูแลพี่น้องประชาชน ในวันนี้ก็ได้มีวันจัด ทั้งพิธีที่จะ มอบรางวัลให้กับบุคคล ของกองอาสารักษาดินแดนผู้เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุน รวมทั้งให้รางวัลกับกองอาสารักษาดินแดนเป็นหน่วยนะครับในวันนี้ ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นเกียรติ และก็เป็นการที่ให้กำลังใจ กองอาสารักษาดินแดนซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศถึง 20,000 กว่าคนนะครับที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองครับ